一半高贵，一半纯情。
ป้าแพทสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะสู่ช่องป้าแพทด้วยนะ คลิปนี้นะคะก็อยู่กับคลิปทดลอง skin skin นี้คือ skin ของคริสซี่นะคะ เพลงแบบฉ่ำมาก skin นี้มีมานานแล้วนะคะ แต่มีเพื่อนคอมเมนต์มานะคะ เพื่อนๆบอกว่าเออ ทดลอง skin นี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ จัดไปนะคะ เพราะว่า skin นี้มันก็มีมานานแล้ว เราก็ยังไม่ได้ทดลองเลยหรือว่าทดลองแล้วอันนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ทราบเหมือนกันว่าทดลองหรือยังนะคะ ก็ เราพูดหรือยังอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกม เอส โอ เค ตอนนี้อยู่เกม เอส โอ เค ช่างเถอะนะ <laughs> ไปทดลอง skin กันเลยดีกว่านะคะ ไปเลยจ้า อ๋อแล้วเรามาดูก่อนนะคะว่าอ่าเอฟเฟกต์ของ skin นี้นะคะมีกี่เอฟเฟกต์นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเดี๋ยวนะที่ผ่านมาเห็นแค่เก้าแค่สิบนี่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเลยเหรอ เอฟเฟกต์ปังมาก skin นี้น่าจะอยู่กับเพชรชมพูนะคะเดี๋ยวแพทขอย้ำอีกทีนะคะกดตรงนี้ปุ๊บนะเพชรชมพูคือตรงนี้นะคะเห็นไหม เอาเพชรชมพูมาแลกนะคะแล้วเพชรชมพูหาได้จากไหนเพชรชมพูหาได้จากอ่าการที่เรามาสุ่มตรงนี้นะคะนี่เพชรชมพูนะคะสุ่มไปเลยนะคะครั้งละ เติมหกเติมคูปองแล้วก็เอาคูปองมาแลกเป็นเหรียญตรงนี้แล้วก็เหรียญตรงนี้มามาสุ่มเอาเพชรเม็ดชมพูอ่ะนะคะอือฮึ เนี่ยเพชรเม็ดชมพูเนี่ยในสุ่มก็จะมีเพชรเม็ดชมพูนะคะ การันตีการสุ่มนะคะสามร้อยหกสิบเอ็ดครั้งนะคะได้แน่นอนเม็ดชมพูหนึ่งเม็ดนะคะสุ่มครั้งหนึ่งก็ประมาณสี่สิบห้าบาทถึงห้าสิบบาทนะคะแล้วแต่มาเติมที่ไหนเติมเงินยังไงนะคะตีเป็นเงินไทยนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้นี่คือการที่จะได้มาของเม็ดชมพูแล้วเม็ดชมพูมาแลก ของพวกนี้นะคะจริงๆแลกได้เยอะเลยเม็ดชมพูอ่ะอืมคนที่มีเหลือๆจริงๆอ่ะรักคิซี่จริงๆอ่ะถึงจะเอามาแลก skin นี้นะคะซึ่งโอ้โหถ้าแพทได้เม็ดชมพูมาแพทจะแลกอิลูเมียก่อนเลยนะคะไปไปทดลอง skin กันก่อนเลยดีกว่านะคะไปเลย
一半高贵，一半纯情。
โอเคนะคะมาแล้วนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวดูนางยืนนิ่งๆนางจะทำอะไรนะคะดูก่อนเพราะปกติ skin ระดับนี้นี่นี่นี่ไงละนี่ไงนี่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 เอานางเป็นนักบัลเล่ต์ก็ต้องสอนบัลเล่ต์อันนั้นโอ้ เอวอ่อนแบบ <laughs> เออว่าไปได้นะคะหลังจากที่เราพานางยืนนิ่งๆแล้วต้องพานางเดินด้วยอ่าเดินสักพักจะบินอ๋อโอเคโอเคอุ้ยนางบินได้นานนะเนี่ย อุ้ยบินได้นานนะบินได้นานนะนะบินได้นานมากเลยนะ เออเอออ่าร่างแห่งความมืดมาก่อนเลยนะคะมาดูโจมตีธรรมดาก่อนเลยนะคะเนี่ยอ๋อขว้างพัดเหรออ๋อขว้างลมจากพัดเนี่ยโอเคจัดไป
爱情的传染病，
อ่า
世间灭。
อุ้ย อุ้ยอุ้ย มีเอฟเฟกต์สายฟ้าฟาดด้วยเหรอ อุ้ย โหไม่น่าล่ะ ถึงมีแบบเอฟเฟกต์สิบสามอัน โอ้หนึ่งในนั้นคือเอฟเฟกต์สายฟ้าฟาดเมื่อโจมตีต่อศัตรูเหรอ โอ้โห แล้วสายฟ้าแบบมาไม่ไม่โอ้โหไม่ไม่ไม่ซ้ำด้วยนะ ไม่ซ้ำสายด้วยนะดู อุ้ย อุ้ยตีธรรมดายังฉ่ำเลยอะว่า ว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้ เออ มาดู skill หนึ่งกันล่ะนะจ๊ะ พอละ ตีธรรมดา skill หนึ่งละ
叫声青蛙，真把自己当王子。
ฉ่ำ อุ้ยพัดฉ่ำแล้วมีเสียงด้วยนะ มีเสียงเลยนะ โอ้เวลาผ่านก็มีฟ้าสายฟ้าด้วยอ่ะ อุ้ย อุ้ยฉ่ำอ่ะสายฟ้าคือฉ่ำมาก ฉ่ำจริงฉ่ำจริง โอ้โห skill สองล่ะ โอ้ skill สองไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่เนาะ
我是天鹅
เออลมมันลมมันเหมือนเบาอ่ะ
其余家伙都在为我
ลมมันเหมือนเบาอ่ะ
无法停止的飞翔。
แต่ทุกครั้งที่ใช้ skill โดนศัตรูนะคะ ก็จะ วิ่งเร็วนะ วิ่งเร็ว passive ของนางนะคะ
旋转
โอเค
华尔兹。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนางทำท่าจ๊อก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 เมื่อกี้เนี่ย นอกจากบินแล้วนางต้องเล่นท่าบัลเล่อีกมีโอ้โหมีหลายท่าเหรอ
至死
อ่ะนั่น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  มีหลายท่านะ เออ ว่าไม่ได้นะ เออเจ๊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 เออเฮ้ยขนลุกเลย มาดู ulti กันเลยดีกว่านะคะ โอเค ulti ไปล่ะ แปลงร่าง อืมช่ำช่ำ อืมฉ่ำเวอร์
愿望成真。
โอเค ulti อีกครั้งหนึ่งสิ อ๋อโอ้บัลเล่หมุนหมุนตัวหมุนตัว อ๋อ แล้ว ulti และ skill หนึ่งอะ พัดเปลี่ยนสีค่ะ พัดเปลี่ยนสีเด้อ
释放天性
พัดเปลี่ยนสีเด้อ ulti แล้วตีธรรมดาล่ะ โอเค
超越完
อ๋อ ตีแล้วตีธรรมดาไม่มีสายฟ้าค่ะคุณ เนี่ย เนี่ย เป็นเหมือนแบบ เป็น part ที่สดใสอะไรเงี้ย เป็น part ที่แบบไม่อ่าไม่หมอกสดใสอะไรเงี้ย โอเคนะคะ ulti แล้ว skill อ่า skill สองอะ เป็นสีขาวเหรอ
释放天性
อ๋อ เป็นสีขาว อันนี้เป็นสีดำนะคะ โอเคนะคะ เออเลิศนะ แต่มันไม่สวยเท่าไหร่อ่ะ ไอ้ไอ้ ulti อ่ะเนาะ เนี่ยมันคืออะไรตกลงมาก็ไม่รู้อ่ะ ดาวตกเหรอ เป็นดาวก้องแก๊งด้วยนะ ดูไม่ค่อยเลิศไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่อ่ะแพทว่านะคะ โอเค งั้นเรามาดูเอฟเฟกต์ warp กันด้วย เกลียดมากเลยใช้ skill สองแล้วทำทำเท้าแจ๊กแจ๊กแจ๊กอะแจ๊ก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 เห็นไหม เกลียดมาก โอเคไป warp เลยดีกว่า โอเคเอฟเฟกต์ warp โอ้ยหงขาวหงดำ อุ้ยปีกฉ่ำมากตอนวาร์ปอะขออีกทีได้ไหม แต่ขอคราวนี้ขออยู่ใน ulti ด้วยไปได้ปะ อ๋อ ก็จะเป็นร่างขาวเลย
超越完美。
อ๋อ แต่สุดท้ายก็ต้อง อ๋อ สุดท้ายก็ต้องมาจบที่ร่างดำว่ะ ร่างดำจากพื้นปีกมา
我是天鹅公主，
เราอยากรู้ว่าแบบถ้าเรากด
其余家伙
กลับบ้านแล้วแบบมันมีร่าง
都在为我跑龙套。
ร่างขาวอ่ะ มันจะกระพือปีกไหมอะตอนลงอ่ะ เออ แต่สุดท้ายก็จบที่ร่างดำพือปีกนะคะ เฮ้ยสวยนะ ได้นะ แล้วเราจะรออะไรอีก อ๋อ ลองอันนี้ไง ลองตายไง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวอ่านไปไปมาลอง
来举开场舞，
ลองเสียชีวิตดูสิคะเป็นยังไง อ้าว ยิงไม่โดน
休。
มา จะตายแล้วเนี่ย มายิงอีกทีดิ เร็ว
First blood.
โอ้โห โอ้โห ตายยังมีสปอตไลท์อะ ตายยังสวย ตายยังมีสปอตไลท์อะคะผม เออ ไปกันละ ตายแบบโดนหนึ่งอะตายแบบสปอตไลท์ลงอะเออเออดูดิอลัมอลัมแล้วโห ค่อยๆลำตายอะแต่เสียดายมันเกิดเร็วเกินไป ตัวละครเราเกิดเร็วเกินไปเสียดายอยู่นะคะ ก็
爱情的传染
ปะไปลอง
在
เล่นแบบอ่าไม่มีเสียงประแพทดีกว่าค่ะแบบเสียงจัดเต็มนะ
时间
เอฟเฟกต์จัดเต็ม มาลองเลยจ้า
来举开场舞，至死方休。来，旋转华尔兹，释放天性。来，张开双翼，飞翔 全无体，
You have slain an enemy.
释放天性。
โอเคนะคะ ฉ่ำๆนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ทดลอง skin นะคะ skin ของคริสซี่นะคะ เป็นเหมือนอ่าหงขาวหงดำนะคะ สายฟ้ากับแสงแดดแสงสว่างอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ <laughs> ก็ดูแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้อ่ะ ให้แพททดลอง skin ตัวไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ อันไหนที่แพท ทดลองให้ได้แพทก็จะพยายามทดลองให้นะคะ เอามาทำคลิปให้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยดีกว่านะคะตัวละครเก่าตัวละครใหม่ตัวละครไหนแพทก็สามารถมาทดลองได้นะคะ ไม่ได้เกี่ยงอะไรนะคะ อืมขอขอแค่ request มาขอแค่ขอมาเท่านั้นนะคะป้าเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณคนกดไลค์ ขอบคุณคนที่ใจดีส่งซุปส่งดาวนะ ใน Facebook แล้วก็ส่ง super sticker super chat ใน YouTube นะคะ แล้วก็เจอกันนะคะไม่รบกวนเวลาเพื่อนๆละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บาย เต้นไปเต้นเอวอ่อนเอวอ่อนอ่ะเอวอ่อนเป็นหนึ่งทีปิดคลิปฉ่ำๆ